บ่ได้
แค่แหน่มทุกคนเนาะ
มันบ่แข็ง ถ้าผูกมัน
ทางเดียวก็สิผูกปุ่มเลยนะความหมายนะ
บ่มันบ่อยู่ดอกปุ่มมันน่ะผูกทั่วผ้านั่นแหละผูกทั่วใช้เสียกนั่นน่ะ ย่างก่อนครับ
ครับ นั่นน่ะ สบายดี สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับ กลับมาพ้อกันกับแม่ครัวกำลังเฮ็ดแนวกิน
สบายดี สวัสดีจ้าเนาะนี่ก็
เฮ็ดหยังกิน
อาบน้ำแล้วแล้วว่าสิแกงมักฟักเดี๋ยวเติม อันนี้ไว้ก่อนทานไว้ก่อน
อืม
ร้อน
เจ้าของปัดกระดาษอ้ายเตรียมเอากระดาษไว้แล้วจับ หูหม้อหูเตา
ตัวน้อยหาก็หลับเนาะ หลับแล้วก็ฟ้าอาบน้ำมาเฮ็ดแนวกินไว้ก่อน
เฮ็ดหยังกินก่อนนะ
ว่าสิแกงลูกหมูใส่มักฟัก
แกงดูกหมูใส่ฟักครับผม
มักมักน้ำบ่มักน้ำบ่มักฟัก มักน้ำหรือมักฟัก
เอิ้นไปนะบางน้ำมันสิเป็นอันคือน้ำเต้าแม่นบ่ นะ มีจักเมนูมื้อนี้
ว่าสิซุปผัก ซุปผักนำ ซุปผักกับแกงมักฟัก
อันนี้แม่เฮ็ดหยังกิน แม่ลาบปลาบ่ฮึ
เนี่ยลาปลา
แม่ลาบปลา แม่เตรียม ผัก
เฮ็ดแนวกิน
จัดการเลย
เฮ็ดแนวกินคนละเทื่อ เอ้ากิน
กินนำกันบ่ได้ ต้องระวังการกิน
แม่เฮ็ดแล้วแล้วก็น้องมาเฮ็ด
จ้ะ
ว่าสิแกงมันว่าอยู่บ่คือสิเบิดนะ
กินบ่เบิดนั่นแหล้ว สิได้ใส่ถุงไว้อีก
แกงครึ่งหนึ่ง แกงครึ่งหนึ่งเอาผัดกินมาจั่งแกงใหม่
อืมแต่นี่ก็หลายเดะ
พอเนาะ
จ้ะ
คือกระเทินอะ
หึ
<laughs> แกงเบิดเจ้าของกินผู้เดียว
ครับ ให้น้องหงเฮ็ดกับข้าวอยู่นี่เนาะ ผมก็มีหน้าที่ครับ โอ้ น้องหงเตรียมไว้ให้ผมอยู่นำพ่อทางหน้าพู้นสีชมพู สีแดง สีชมพูอยู่ข้างขาพ่อพู้น น้องหงเตรียมไว้ให้ผมแต่เช้าละ ผมเพิ่งจะเลิกงานลงมาเนาะครับ ผมของานกะกลางคืน ไปไปทำหน้าที่ต่อครับ ให้น้องหงเฮ็ดกับข้าวอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวแล้วแล้วค่อยมาเบิ่งน้องหงเนาะ
จ้ะ เอาขิงเข้าไปหมกก่อน หมกไว้นี่แหละ
ให้มันหอมบ่
จ้ะไม่ใช่ซุปผัก
จะแก่บ่แก่แต่สิซ้ำกันรุ่นเดียวกันเลยนะที่
ว่าดีแล้วกินกับลาบปลา
ก็ได้กินข้าวเช้าป่ะ
ย่างล่ะ
พาไปก่อนหาซื้อนั่งกินกัน
ครับ
ปิดเทอมก่อนปิดยาว
ปิดโรงเรียนพุ่นละยาวพุ่นละปิดบ่ปิดยาวพุ่น
แช่น้ำแล้วครับ ซักผ้า
บ่ ไอ้ตัวน้อยก็ได้ตื่นเลย
เอา บ่ครับพอก็นอน
หนาวแล้วอากาศมันนอนดี
ครับ กาแฟกับท่านได้กินอยู่ครับนี่ส่งไว้ น้องหงว่าซักผ้าให้เขาหน่อยน้ำเด้อเตรียมไว้ให้แล้ว เดี๋ยวท่านได้กินกาแฟอยู่ครับเดี๋ยวเอาผ้าลงแช่ก่อนเนาะ แช่จักหน่อย น้ำยาซักผ้าต้องใส่ขวดไว้ครับ ประมาณถ้าเป็นถุงนี่คว่ำ ต้องใส่ขวดน้ำไว้ ผ้าบ่หลายปานใดครับมื้อนี้ แต่ว่าต้องได้ซักไว้เนาะ เพราะว่าเป็นผ้าที่ น้องไอริน เอียใส่ กินนมลงไปแล้วบ่ยอมเอื้อมบ่ยอมเรอครับ ก็เลยเอียออกมาหลายโพด อุ้ม อุ้มตั้งเรอก็ สามสิบนาทีได้อยู่น้องหงอุ้ม เทิงอุ้มเทิง หลับน้องไอรินก็ได้ แต่สุดท้ายก็บ่เอื้อมบ่เรอครับ ก็เลยเอียออกมา ถูกนำผ้านำเสื้อ นำถุงมือจั่งซี้ ก็ได้เลย ก็เลยได้ซักออกครับผม ผ้ารองก็มี แต่ว่าตอนที่รองบ่ค่อยเรอใส่ครับ พอถอดอันนี้ออก เรอเลย ไอ้ ตอนที่รองบ่ บ่ค่อยไอ้ เอียออกซะ พอถอดตัวนี้ออกปุ๊บ เอียใส่คอ เอียใส่เสื้อเจ้าของเปื้อนเบิด ก็เลยได้ออกมาซักผ้าไว้ครับ
กินจุแต่เช้านี่
แอะแอะปุ๊บ ได้อุ้มออกมาเลย นอนบ่สนิทหลาย
นี่
มันอยากนอนอู่เหรอบุ
เอาอู้มาผูก
<laughs> อยากนอน
เอาอู้มาผูกกล้วยตกตุ่ม
<laughs> อยากนอนอู่เด้บุ
เอาว่าสิกินเขาแอะแอะเลย เอาแอะแอะขึ้นนี่ไหม
เอาเอาคนที่ให้
ตอนอุ้มออกมาบัดลับนี่
ไม่ เขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นว่าเงามือเหรอลึงมือเหรอ
เยี่ยมโอ้
อยากนอนอู่นั่นแหล้วบัดนี้ เอาขึ้น
บอกอีปูไปผูกอู้ให้เลย
เป็นสาวแล้ว เดี๋ยวกินข้าวยิ้มกันมาล่ะ ต้องใส่อารมณ์ผูก
ซักแล้วแล้วนั่นก็สิแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มไว้
จ้ะ
แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มไว้แล้วก็สิขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะ แล้วก็จึงสิมาเอาไปปั้นแห้งไม่เอาไปตาก
จ้ะ
นุ่งน้ำมือสองมือนึงเนี่ยนี่สองมือหนึ่งแต่ว่าอย่าใส่เครื่อง
ไปสุดยาใส่
<laughs> มือหนึ่งสี่ตัวน้องรถ อ่า
สุพักน้องของเราไป
แล้วแล้ว
ถ่ายเบิ่งแหน่เร็ว
นี่ซุปผักน้องหง <laughs> บ่ได้ใส่หยังเนาะเพราะว่าน้องหงบ่ทันได้กินในงา
เคยได้ยินข่าวแล้วเนาะ
ที่จริงเขาก็ต้องใส่ในงาใส่บักพริกแหละแต่ว่าน้องหงใส่แต่ขิง กับผักแล้วก็น้ำแม็กกี้เนาะ ซุปผักซุปผักแม่ลูกอ่อน มาที่แกงฟัก ถ้าหมูเปื่อยอย่างน้อยก่อนจะบอกผักลง นี่น้องหงเอามักฟักลงแล้วนี่ ใกล้สุกแล้ว แกงมักฟัก ใส่ดูกหมูแล้วก็ ซุปผัก <laughs> ซุปผักใส่ขิงใส่น้ำแม็กกี้ที่ซื้อเลยแหละ <laughs> เดี๋ยวทานในสุกในห้องกับไอหิมมาขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะแล้วก็จึงจะได้ตากผ้า
ปิ่งปลาใหม่ก็รุ่น
โรงเรียนบ่
เอา
มันไปเฮ็ดเวียกเด้อ
เอาเอาเนื้อคางไว้นี่สองคาง เทียบนี่แม่เด้อ
บ้านเขาเป็นนั่นอิสุริไซไหม
แม่เอาน้องนอนเกินมาหั่น
ไม่ได้อยู่
อยู่ไสไป
โรงเรียน อิสุริไซ อาทิตย์หนึ่งไง
อืม
คุณ ไปว่าไปตลาดที่หนึ่ง
กินข้าวแล้วแล้ว พ่อเข็งอูให้ผูกอูใหม่
ไปมันก็กินเขาเขาห้องคือเก่าไหมคือแปดโมง
แก่นไม้สักเฮ็ดเมื่อวาน
สี่โมงเขาก็เอา
ตัดไม้ไผ่มาอย่างดีหรือบ่เอา
ปล่อยให้นอนอยู่ มาหอดเสือสีนอนน้องยังไห้ ต้องมาเอาน้องอุ้มน้องอยู่หั่น ร้องทำไม มันดึกแล้วร้องทำไมเถอะ
สมัยพ่อป่ะ
มาอาบน้ำ
อ้อบ่เสียอีกเส้นหนึ่งที่ซื้อไว้
เป็นน้องไห้แล้วของไอรีเป็นอะไรถึงร้องไห้เหรอ
คือว่ามัดคนละทางโลด
เดี๋ยวเบิ่งกันเบิ่งกันจีพ่อ
ว่าก็สิบ่ได้เอาเสียกนี่มัดอูคือเก่าบ่
ไห้เพราะว่าลงรถเราก็ได้ยินเสียงร้องไห้ก็แล่นเข้าไปเลย
มัดตัวนี้เลยแหละ
อืม
เข้าไปซ่อมเบิ่งน้อง
มันก็สิบ่จ่อโพดลองเอาผ้ามัดเบิ่งก่อนบ่
ว่าน้องไห้เราเข้าไปในเฮียนเลยว่าไปเข้าไปอยู่ทายาย
ตัวนี้ออกกันเนาะ
ครับ
ในเฮียนกินนมทาไป กินนม
ลองเอาผ้ามัดเบิ่งก่อน
เห็นน้อยๆมันไห้บ่เศร้าแม่เลยอาบน้ำแล้วย่างมาเบิ่งเข้าไปใน
ย้านตัดแล้วย้านเสือกมันจ่อกัน
เอาตัวนี้ไปมัดเลยบ่
เฮียนไปเล่นนมพ่อใหญ่เลยไห้
แม่น
บ่แม่นไห้หรอกทำไมไม่เอาหลอดจะเททำไมไม่เอาหลอดบ่ซั่นมันซุ่มเฮ็ดกวนกันอยู่ก็เลยออกมาเอาน้อง
น้องฮองกินข้าวทันอิ่ม
ไปนอนสองคืนเราเป็นคืนท่าคืนท่าดึกดึก
แซ่บบ่
อีซี่อีซี่สิให้แต่ว่าก็บ่ให้ก็ข้างดิน
เฮ็ดถูกจักอยู่
บอกว่าเจ้าผูกแน่นแล้วก็ข่อยสิบอกเจ้าผูก มือข่อยมันบ่แข็งบ่ดึงบ่ได้
แค่แหนมทุกคนเนาะ
มือบ่แข็ง ถ้าผูกเนี่ย
ทางเดียวก็สิผูกปุ่มเลยนะความหมายนะ
บ่มันบ่อยู่ดอกปุ่มมันน่ะผูกทั่วผ้านั่นแหละผูกทั่วใส่เสียกนั่นน่ะ ผ้ามันมึนมันเมื่อย
ผ้ามันบ่มีอันนั้นมันติ
ลองมัดดู
เพราะว่าเดี๋ยวก่อนก็เห็นเลยสงสัย
มันก็บ่จ่อบ่
บ่
เดี๋ยวในแม่ล่ะก็ผูกทางหนึงก่อนในแม่ล่ะเนาะ
ผูกทีละทาง
ว่าเขาจะผูกควันไหม
โอ้เจ้าผูกก้อนในสวนเสียกทางเจ้าแม่ ผูกข้างหนึงก่อนนี่เอาเจ้านี่ล่ะเอาผูกนี่ ผูกจังไดผูกคือหมู่เจ้าผูกหัวมัน
ผูกจั่งใด
ผูกลงไปลึกๆนะอย่าเอามิ้นหลายมันเมื่อย
ก็ผูกบ่ยากได้แล้วมันก็อยู่ไปเลยได้ท้อง
เออก็นั่นล่ะก็ให้ผูกให้อยู่นั่นล่ะ
สิบ่ตึงของลูกข้อยบ่ตึง
คันเฮาขวาดจังซี่มันก็ตึง
บ่ แม่นบ่
อือ เอา
บ่ตึงบ่ตึงบ่ตึง
เอาลองเบิ่ง
บ่ตึงผ้าอูยาวอยู่
อ่าอูมันนั่นนี่มันก็สิพอดีกับโตเรา
ผ้าอูยาวอยู่เด้
จับไปมันก็ได้
อันนี้มันสั่นเนี่ย
บ่สั่น
ลากปูมันสั่น
นั่นมันก็สิพอดีเห็นบ่นั่น
เออ
เห็นบ่นั่น
เอาขึ้นไปอีกเอาขึ้นไปอีก
ไล่หยอด
ย้อนขึ้น
เสร็จแล้ว
ไป
เสียบ
เสร็จแล้วครับ
ตัวนี้ก็เฮ็ดให้เที่ยงๆก็ได้
ได้เสียบไหม
ถ้าเราขึ้นสูง
อืม
แล้วเราให้เรานอนตรงๆก่อนแล้วก็หยอดมันยานก็หยอด
นะ เสร็จแล้ว
ได้แล้วซะในลงให้เลิกๆด้วยมันบ่คักก็เอาเขาก็ผ่าไว้จังซี่มาที่
มันเลิกละ
ครับ
มันก็
ห้องเดี๋ยวขาห้องมันเยอะ
ตื่นหลายบ่ดี
แต่มันเลิกไปเอาขา
เออมันเลิกไว้ของเห็นบ่ของ
รอ ผู้ใส่ตื่นมารีวิวให้เบิ่งบัดนี้
แล้วก็
<laughs> รอผู้ใส่ตื่นกัน เดี๋ยวผู้ใส่รีวิวกันบัดนี้ อันนี้น้องหงก็ตากผ้า
ตื่นมาใต้ก็ตกแหละ
ผู้ชายก็นอนบัดนี้เมื่อคืนบ่นอน
ให้ผู้ใส่ตื่นมารีวิวเองบัดนี้ <laughs> เพราะว่านอนที่นอนบ่ค่อยอยากนอนแล้ว
เอียเนาะเมื่อคืนเอียนี่ก็แม่เอาแม่จะเอานอนเอียเอียออกเบิด
จ้ะ
เอียออกก็บ่นอน แม่ก็เลยว่าเอานอนซะคันแม่ย่างไปห้องขี้แตกบัดนี้
บ่ได้กินคนหมูก่อนมา
บ่ผ้าซ่อนขี้ ซักแค่แน่แต่พื้อเบิ่งก็เลยเห็น พากันเสี่ยงไว้ดีคัก จุดน้อยๆส่ำรูกลมๆนี่ แล้วก็พับผ้าไว้แค่แน่แต่พื้อผ้าเบิ่งก่อนค่อยจึงย่องออก
ขี้ ขี้หยอด <laughs> เปลี่ยนแพมเพิร์สกำลังจะเอาเช็ดได้ให้จะเอาแพมเพิร์สใช่ไหม
<laughs> จ้ะ
ก็เลยขี้หยอด
ตื่นแต่เหิงวะพ่อเฮ็ดเวียกอยู่หั้นนี่ อื้อตื่นมาก็กินนมเลย ตื่นแต่เหิง ลูกก็ได้ยินเสียงอีเสียงแอะ
<laughs>
อืมมันน่ะ
อืมสะอื่น มากินลูกกิน
เสียงอันนั้นฟ้าเจ้า น่านฟ้า น่านฟ้าทำอะไรน่ะ ทำอะไร
ร้านเจ๊
อยู่นี่
ไม่แข็ง
ดูปลาเข็งเหรอ มันจะตกลงมา
จะได้ปิดน้ำไหมนั่นแหละ
ครับ
เอามันปิดกับเปงมันเอามันเต็มกับเปงมันออกคือเก่าล่ะ
ครับ
เอาสายยางเงี้ยลงเลยโอ้บ่ต้องเอาซ้ำนี่ละป่ะตั้งไว้ซ้ำนี่ล่ะ แล้วมันหล่น เพราะน้ำมันขุ่นแห้งหมด
ครับ ปึ๊บ
มันเอาเอาท่านี่แหละ
ยังกินนมอยู่
กินหลายๆแล้วก็เอีย
ไปกินเราไปเบิ่งอูเจ้าของเด้อ
ไปหาหาอายแล้วนานฟ้าน้าทีมอยู่ไหนนะ
ปูเฮ็ดอูไว้ให้แล้วปูผูอูไว้ให้แล้ว กินแล้วเราไปเบิ่งอูได้อล่ะเด้อน้องไอรินเอ้ย
กินแล้วก็หลับ
นอนโดนเด้อนี่ เก้าโมงสิบโมงแล้วหัวกระตื่น
ตอนเจ็ดโมง
อืม
สามชั่วโมง
ไปเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งอูน้ำกัน ไปไหน
ไปทำงาน
ไปทำงาน
ไปขายเนื้อย่างก่อนครับ
ไปใจใจจะย่างแล้วครับ
ครับ นั่น <laughs> สวัสดีครับ เอฟ ซี กัน
สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีสวยๆ
ดีครับ
โอ้ยสิก้มกราบแล้ว
โอ้
เกือบไปใช้คือบ่เกือบ
ไม่ใส่รองเท้าอยู่อยู่บนรถ
ไป
ตูด
คุณพ่อว่าจิพาไอรินไปเบิ่งอู่ว่าซั่น
โอ้ยตาอีหลาตื่นแม่เบิ่งอุ้ยหลาก่อนท่านนี่นอนดอกอีหลาเขาก็ตื่น อืมเบิ่งอุ้ยเจ้าของเอ้ย
หากระพอดถุงมือออก
ถอดดอกให้บริหารนิ้วแน่โอ้บ่ให้บ่ให้บ่ให้แม่บ่ได้ว่า
เอ
นี่แม่พ่อบ้ามาเบิ่งอูไหม
อไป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 
ได้เบิ่งอุ้ยหลายเด้อเบิ่งอุ้ยหลายเด้อ โอ
โอ้ยปู่
้ยปูผูกอูไว้ให้แล
ปู่อู้ว่าอีลานอนตอนนี้ลูก
้ว เดี๋ยวมาแลกค่อยนอนเนาะนอนมาแลกดอกใบสองใบสามแล้วนอน อื
ต้องเตียงต้องเตียงเครียดเออเครียดเปลี่ยนแพมเพิร์สให้
อืม
จ้ะเอาไว้พอกันคลิปหน้าจ้ะคลิปนี้ก็ จะเอาตัวเล็กนอนแล้ว <laughs> วรรณกรรมดีดี มือนี้น้อย
อื
กำแน่นๆนะ
ม อืม ในกล่อมนอนเอาครับ
<laughs>
อื
อ่านอนลูกนอนแล้วก็เข้าไปนอนในบ้านลมมันแรง
ม อืมไว้พบกันคลิปหน้าครับผมถ้าน้องรีบไปนอนก่อนโอ
<laughs> ไว้พบกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
้
สวัสดีจ้า
ครับ
<laughs>
อืม